ครับ ในส่วนหลังร้าน path ที่เข้าสู่หลังร้านก็คือ ชื่อเว็บของเว็บเราก็คือ nine sport dot webula dot com slash nine sport ครับ จะปรากฏหน้าล็อกอินให้เราใส่อีเมล address และ password โดยอีเมล address และ password จะได้มาตอนที่เราติดตั้ง PrestaShop ครับ ส่วน path nine sport เนี่ย ได้จากการที่เราไปเปลี่ยนโฟลเดอร์ในไฟล์ PrestaShop ตอนแรกจะเป็น admin และเราเปลี่ยนเป็น nine sport ให้สอดคล้องกับชื่อเว็บของเรา แล้วเราทำการล็อกอินใส่อีเมล password แล้วก็ลองล็อกอินดู ถ้าถูกต้องก็จะขึ้นจะปรากฏหน้าสำหรับแอดมินนะครับ หน้าแรกจะแสดงสถิติต่างๆ การเข้าชมอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็การสั่งซื้อสินค้าของลูกค้าแต่ละคนนะครับ แล้วก็เราไปดูที่แท็บ Catalog ดูเป็นการเพิ่มสินค้า ก่อนเพิ่มสินค้าเราต้องการต้องเพิ่มประเภทของสินค้าก่อนนะครับ โดยติ๊กเพิ่มประเภทประเภทของสินค้าว่ามีประเภทใดบ้างให้ใส่ชื่อประเภทครับ แล้วก็ใส่รูปใส่ Meta Title แล้วติ๊ก save การป้อนข้อมูลของเรานะครับ ไปดูหน้า Catalog เสร็จแล้วถ้าเราต้องการเพิ่ม Product ไปในประเภทของสินค้าติ๊กเพิ่ม Product ไปนะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลใน Text Field ที่มีดอกจันสีแดง ส่วนที่ไม่มีดอกจันก็สามารถละเว้นได้ ก็ถ้าเราอยากใส่น้ำหนักใส่ส่วนสูงอะไรสามารถใส่ได้นะ แล้วก็อันนี้เป็นคิดภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ เราก็ทำการใส่ข้อมูลให้ครบนะ โดย เลือกประเภทของผลิตภัณฑ์ที่เราจะ เพิ่มเข้าไปนะครับ ว่าอยู่ในประเภทไหน เสร็จแล้วกรอกรายละเอียดของผลิตภัณฑ์นั้น แล้วติ๊ก save ข้อมูลการเพิ่มของเราจะไปปรากฏ หน้าแคตตาล็อกตรงนี้ จะไปปรากฏเมื่อเราติ๊กประเภทของสินค้า ก็จะมีว่าสินค้าประเภทนี้มีสินค้าอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ก็เราจะเห็นได้จากการเพิ่มของเรานะ ต่อไปไปดู Customer Customer เป็นสมาชิก ของเว็บที่ได้มีการสมัคร เอาไว้ครับ จากที่เห็นก็จะเห็นว่ามีอยู่ หกคนนะในที่นี้ทดลอง เพิ่มเข้ามา แล้วเราสามารถที่จะลบ สมาชิกเหล่านี้ได้ แก้ไขข้อมูลก็ยังได้ เพราะเป็นสิทธิ์ของแอดมินนะ แล้วไปดูออเดอร์ ออเดอร์เป็นการดูการสั่งซื้อของสมาชิก ว่ามีการสั่งออเดอร์อะไรมาบ้าง ครับ คนไหนสั่งอะไร สามารถดูได้ครับจากแท็บออเดอร์ ต่อไปดู Payment ครับ คือการชำระเงินนั่นเองครับ ว่าช่องทางการชำระเงินมีช่องทางอะไรบ้าง ลูกลูกค้าสามารถเลือกได้ จากการเพิ่มของเรานะ Voucher คือสิทธิพิเศษสำหรับให้ลูกค้านะ เราสามารถเพิ่มสิทธิพิเศษเช่นส่วนลด ให้กับลูกค้า คนที่เราต้องการได้ครับ เราช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งเป็นส่วนที่ เป็นการ คิด ราคา น้ำหนัก ของสินค้า คิดการขนส่งครับ สมมติน้ำหนักแค่นี้จะ คิดค่าขนส่งเท่าไหร่ ครับ แล้วโซนเพิ่มโซน ว่าร้าน ว่าลูกค้าอยู่สถานที่ไหน เรา ต้องเพิ่มโซนให้ลูกค้าสามารถเลือกว่าได้ว่า ลูกค้าอยู่ โซนไหนตรงไหนของประเทศ ส่วนไหนของโลก ครับ ส่วนที่สำคัญคือ โมดูล มาดูโมดูลเป็น เหมือนกับ โปรแกรมย่อยๆ สามารถเพิ่มหรือลบ option ต่างๆของ ทางเว็บได้ครับ อย่างเช่น PayPal PayPal เราสามารถที่จะ ติดตั้งลบแก้ไข PayPal ได้ครับ เป็นการช่องทางการชำระเงินอย่างหนึ่งนะ อย่างแก้ไข หน้าเว็บนะ อันนี้เป็นส่วนหน้าเว็บ Home Text Editor ลองเข้าไปดู ต้องมีการติดตั้งก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้ จะเห็นว่านี่คือส่วนที่ไปปรากฏหน้าแรกของเว็บนะ ลองดู หน้าเว็บ รูปนี้จะอยู่ตรงหน้าหลักของเว็บเลย ข้อความนี้จะอยู่หน้าหลัก ครับ ข้อความนี้ ข้อความตรงนี้และรูปตรงนี้ ก็คือส่วนของ มาเพิ่มตรงนี้นะครับ โงมเพจโลโก้ โมดูล ยังจัดการ เรื่องทีม เรื่องตำแหน่งของส่วนต่างๆ ในการแสดงหน้าหลักนะ ยัง ทีมเราสามารถที่จะ เพิ่ม ทีม ในเว็บของเราได้ ในที่นี้มีอยู่ ทีมที่เราได้เพิ่มเข้าไปในเว็บของเรามีอยู่สามแบบนะ แต่เลือกใช้แบบ ชื่อ Earth หนึ่งจุดสี่ ครับ เป็นทีมที่ ดัดแปลง แก้ไข ให้ ได้ รูปแบบตามที่เราต้องการนะครับ โดยการใส่รูป ตัวอักษรอะไรตามที่เราต้องการนะ อย่าง <coughs> แล้วในส่วนของ โลโก้ส่วนหัวของเว็บก็สามารถเลือกไฟล์มา ใส่ได้นะครับ ครับ ไอคอน Store Icon ก็สามารถเลือกได้ครับ ต้องเป็นไฟล์ ขนาด ไซส์ สามสิบคูณสามสิบ นะถึงจะใช้ได้ แล้วลองเราลองมาดูตำแหน่ง การจัดตำแหน่งหน้าเว็บหลักนะครับ อืมไปที่ Run Edit แล้วเราสามารถที่จะ เลือกตำแหน่งการแสดงบนหน้าจอได้นะ ในส่วนของหน้าจอลองดู ส่วนนี้ เราสามารถลบ ย้าย ตามที่เราต้องการได้นะ แล้วเราลองเซฟ ครับ เซฟแล้วลองไปเปิดหน้าเว็บดู จะปรากฏว่า PayPal ได้ย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายจากตอนแรกอยู่ฝั่งขวา แล้ว Information ตอนแรกก็อยู่ฝั่งซ้ายเราได้ทำการลบออกไปแล้วครับ อืมแล้ว เรามาดูแท็บ e-employee นะ e-employee ก็คือ แอดมินนั่นเองเป็นส่วนล็อกอิน ของทางหลังร้าน เราสามารถที่จะเพิ่มแอดมินได้ หรืออาจ เพิ่มประเภทของคนดูแลระบบ ได้นะครับได้สี่ประเภท Salesman Admin Translator แล้วแต่ แล้วแต่ละประเภทจะมี ความสามารถในการใช้งานหลังร้านแตกต่างกันออกไปแล้วแต่สิทธิ์ Administrator นี่คือ สามารถทำได้ทุกอย่างที่หลังร้านมีนะครับ ในที่นี้มีแอดมินคนเดียวนะไม่ได้เพิ่มไม่ได้เพิ่ม มาอีก ครับ ครับส่วนสำคัญสำคัญก็ ในส่วนของแท็บ Tool ก็จะมีที่เราใช้กันอยู่ประจำก็จะมี Language ภาษานะภาษา ในที่นี้มีภาษา ที่ได้แอดอยู่ หกเพศรวมถึงมีประเทศไทยด้วยมีภาษาไทยด้วย ครับ อืม ครับ ในส่วนนี้เป็น information นะ เป็น บล็อก information แต่ทางเว็บไซต์ nine Sport ไม่ได้ทำการเพิ่มไปแต่อย่างใดนะ ครับ เมื่อเราเข้ามาจัดการอะไรหลังร้านเรียบร้อยแล้วเราควรล็อกอินออกจากระบบนะครับ ล็อกอินก็ติ๊กตรงล็อกอินตรงข้างบนเนี่ย ครับ นี่เป็นส่วนของหลังร้านของเว็บ nine Sport ครับ ส่วนหลังร้านก็ นำเสนอเพียงเท่านี้ครับครับ